โอ้ยอยากไปโคราชอยากไปโคราชจังอืม เฮ้ย
อะ เอาไปเลยแล้วไม่ต้องงอแงแล้วไม่ต้องไปด้วย
จริงดิ เฮ้ย เซอร์ไพรส์สุดๆ ตัวนี้นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่คลิปนี้ผมไม่ได้มารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้เลย ตัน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 นี่เลยนะครับ Gundam Amazing Barbatos Lupus นะครับตัวนี้มาจากภาค Gundam Build Metaverse นะครับวันนี้เราจะมา unbox กันก่อนนะครับตัวนี้เพราะว่าผม pre ไป สองแบบสองสีนะครับตัดสินใจอยู่ว่าจะประกอบตัวไหนก่อนนะครับมา unbox ตัวนี้กัน ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษจำนวนจำกัดนะครับที่เป็นรุ่นพิเศษจำนวนจำกัดก็เพราะว่าในกล่องเขาเนี่ยมี gunpla นะครับรวมมากับ ซี ดี และ Blu-ray Limited Edition ของวง linkl planet นะครับ เดี๋ยวขอขยับไปใกล้ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับวงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ราคานะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เยนนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะเกือบเกือบ สามพัน ถ้ารวมค่าหิ้วค่าส่งอะไรแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ สามพัน กว่าแล้วนะวางจำหน่ายนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเดือนนี้นะครับโอเคเรามาเปิดกล่องดูกันเลยดี นะครับ นี่ ต้องขออนุญาตตัดตะกอนเทปก่อนนะครับ อือ โห นี่ ซองนะก็มีตรงนี้สติกเกอร์นะครับแปะมานะครับสติกเกอร์บริษัทนะครับ linkl planet นี่นะครับเจ๋งไปเลยเห็นไหม โอเค เรามาดู art box กันนะครับข้างหน้านะครับก็เป็นภาพวาดนะภาพวาดของ Amazing Barbatos นะครับ อันนี้ผมตัดคำว่า Lupus ออกไปก่อนแล้วกันครับเพื่อสะดวกรวดเร็วในการ รีวิวนะครับ นี่เป็นภาพวาดนะเป็นภาพการ์ตูนนะแต่สวยดีนะ art เขาแล้วก็ ข้างหลังฉากนะครับเป็นธีมแบบ กันดั้มบิวนะกันดั้มบิวนะครับแล้วก็เป็นแผง runner นะ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ Gundam Build Metaverse นะครับอันนี้เลยแล้วก็มีนี่เลยนะครับวง linkl planet นะครับนี่สาวๆแต่ละคนน่ารักไหมใครชอบความน่ารักนะครับแล้วแพ้ความขาวนะบอกเลยว่านี่เลยครับคุณเรียบร้อยโดนสะกดแน่นอนน่ารักมาก โอเคนะครับ เรามาดูข้างๆนะครับก็ มีชื่อเพลงในอัลบั้มของ ซี ดี นี้นะครับมีชื่อเพลงอยู่เนี่ยมีชื่อเพลงต่างๆนะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอต่างๆให้ดูนะครับในแผ่น ซี ดี และ Blu-ray ที่แถมมานะครับ นะครับโอเคเรามาเปิดกล่องข้างในดูกันเลยดีกว่าครับ อือหือ เปิดมานะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยนะครับก็คืออันนี้เลยนะครับ แผ่นซีดีนี่ไงที่เขาบอกมานะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าปกเขาทำเป็นอาร์ตสวยดีนะคือเหมือนกับว่า เป็นการประกอบโมเดลนะ gunpla นะประกอบพวกพาโมพลาสติกอะ่ะเห็นไหมข้างในข้างในเป็นแบบเหมือนมี gundam อยู่ป่ะ เออข้างในเหมือนมีตา gundam อยู่นะแล้วเป็นสีแดงด้วยนะแบบให้รู้ไปเลยว่าเนี่ยจิตวิญญาณข้างในเขาเนี่ยเป็นพาโมพลาสติกนะครับก็คือ gunpla นะครับทำออกมาสวยดีนะบ่งบอกถึงแบบจิตวิญญาณอะไรข้างในนะสื่อได้ดีมากๆเลยนะเรามาดูข้างหลังกันดีกว่านะครับนี่เลยกันดั้มที่โยโกฮาม่านะครับแต่เป็นรูปวงไอดอลสาวเราเนี่ยนะครับเข้าไปยืนแทนเห็นไหมนั่งแทนนะครับก็มีสาวๆยืนเต้นข้างๆตรงนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม นั่งน่ารักดีนะโอเค นี่ครับซีดี คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมจะอธิบายฟังอย่างนี้ก่อนนะครับ คือคนที่เขาชอบวงไอดอลสาวเนี่ยเราก็ชอบซื้อซีดีซื้อสั่งจากญี่ปุ่นโดยตรงนะทั้งเว็บนะเพื่อนผมเนี่ยก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันนะที่เขาชอบสั่งซีดีจากประเทศญี่ปุ่นนะ ใช่ของแท้เลยแล้วเขาสั่งแบบนี้มาจริงๆนะอย่างผมเนี่ยก็ชอบเอออย่างนักร้องผู้หญิงนะเมื่อก่อนผมก็ชอบวงอุทดะโคโรโรอย่างเงี้ยนะผมชอบเลยนะซีดีมีเหมือนกันนะครับอย่างเพลง Final Fantasy อย่างเงี้ยผมก็ชอบนะเวอร์ชันญี่ปุ่นเลยนะหรือเพลงการ์ตูนอย่างยูนิคอร์นอย่างเงี้ยเห็นป่ะบางคนเขาสั่งแผ่นซีดีอย่างนี้มาจากที่ญี่ปุ่นเลยนะเพราะว่าคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยซีดีเพลงยังขายได้อยู่นะ ดูต่อเลยครับโอ้โหนี่ทำมาอย่างดีเลยนะเนี่ย แล้วเขาก็จะมีคือเวลาเราสั่งซีดีไปอะไรเงี้ยมันจะมีโปสเตอร์แถมมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยววางก่อน ต่อเลยนะครับตัวนี้เลยอันตันต้านี่ไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับก็คือตัวนี้เลย ปึ๊บ อืมเราก็แยกเก็บกล่องลงนะครับนี่ Gundam Amazing Barbatos Lupus นะครับตัวนี้เอ่อมันพิเศษกว่าตัวอื่นก็ตรงที่ว่ามันเป็นสีเมทัลลิก โอเคเรามาดู art box เขานะครับก็คือแบบเหมือนกล่องทั่วไปนั่นแหละนะก็เนี่ยอธิบายไปแล้วเหมือนข้างหน้าเมื่อกี้นะครับแต่มีตานะครับ high grade นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้เลย Metaverse นะ Build Metaverse นะครับก็สนุกดีนะครับภาคนี้นี่ก็มีสัญลักษณ์เขานะครับ bandai ป้ายฟ้าเรามาดูข้างๆบ้างนะครับข้างนี้นะครับก็เป็น นี่เลยเป็นตัวโมเดลจริงนะครับ action นะแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับ เพราะว่าถ้า action มันน้อยเพราะว่าข้างนี้เขาเขียนรายละเอียดไว้ตรงนี้นะครับให้คนหลายๆคนเข้าใจนะครับนี่ก็เขียนเลยเป็น high grade นะภาคเมตาเวิร์สนะครับตัวนี้เอ่อ sunrai music Label นะก็คือ Bandai เนี่ยเขาทำค่ายเพลงแล้วนะเขาตั้งบริษัทลูกขึ้นมานะ sunrai music Label อันนี้นะครับแล้วก็ gunpla Bandai Hobby Center Quality นะครับผมตามนี้เลยนะครับโอเค นี่ครับข้างๆกล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับมีสัญลักษณ์บอกด้วยนะครับ เปิดตัวแล้ว เรามาดูข้างในกันบ้างเลยดีกว่านะครับ อืมนี่เปิดกล่องมาเลยนะครับ โอเคเปิดกล่องมานะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยนะก็คือนี่แผงนะเป็น high grade ที่มีลายเยอะมากสวยมากเลยนะเพราะมันเป็นตัว Amazing Barbatos ที่กำลังเปิดตัวนะ เขาเลยทำออกมาดีมากเลยนะแล้วมีสติกเกอร์เป็นฟอยล์มาให้นะครับ สีนะครับสีแดง สีแดงแบบ metallic นะออกไปทางแบบสีแบบเข้มๆมาแบบดุดุนะแบบ crimson red อะไรประมาณนั้นนะนะ แดงเข้มสวยมากเลยนะ สะท้อนเงาเงานิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมเงาเห็นไหมโดนแสงโดนกล้องเงาเลยเห็นไหมซื้อมานี่ผมบอกเลยว่าเอามาพ่น clear ทับอีกรอบนึงนี่สวยมากเลยนะหรือไม่ต้องพ่นก็ได้นะจบเลยนะครับนี่แล้วก็มีอาวุธของบาบาทอสมาให้ด้วยนะ ลายเส้นสวยมากนะสีเทานะครับออกเทาแบบเงินเงินนะครับ สีน้ำเงินก็ออกเป็นแบบเอ่อ dark blue นะสวยดีนะครับสวยนะครับ ออกไปทาง metallic ด้วยซ้ำนะสวยมากสีเหลืองนะครับสีเหลืองก็เป็นสีเหลืองแบบทองทองนะ ต่อเลยครับ นี่แผ่นนี้มี decal น้ำด้วยนะแต่เป็น decal ลาย linkl planet นะครับสวยดีใช่พอดูแผงนี้สีน้ำเงินสวยมากเลยสีแดงก็สวยนะครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนดูใกล้ๆเลยนะ ดู limited มากตัวนี้นะครับมีแถม Action Base มาให้ด้วยนะ Action Base นี้น่าจะไว้บางตัวหรือ booster เขานะครับ ก็มี กระบองอาวุธนะครับสวยมาก โอ้แผงนี้แดงแป๊ดเลยนี่ เออ แผงนะครับก็ ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ก็เป็น high grade ที่มีเป็นตัวที่มีแผงเยอะนิดนึงนะครับแต่ไม่เยอะมากนะครับ นี่เลยคู่มือนะครับก็เป็นเล่มนะ เหมือนพวกเอ่อ Rising Freedom เหมือน อาร์ จี หรือว่าพวก High Grade ที่มันพรีเมียมหน่อยนะครับก็จะเป็นคู่มือแบบเป็นเล่มแบบนี้นะมีเย็บสัน เหมือนตัว เอ่อ Destroy Gundam ก็เป็นเล่มแบบนี้แหละครับ หน้าปกสวยดีนะเรามาเปิดดูข้างในกันนะครับ ก็มีเช็คแผงนะ เช็คแผงนะครับแล้วก็มีการประกอบนะครับ บอกบอกมาได้อย่างละเอียดดีครบถ้วนตามสไตล์ bandai นะครับ ขนาดก็กำลังดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ วางบนโต๊ะไม่เกะกะ นะครับแต่ว่าภาพ action จะน้อยไปหน่อยนะครับ <coughs> นี่วิธีการติด booster ประกอบข้างหลังนะครับแล้วก็มาถึงหน้าหลังนะครับก็มีท่า action ต่างๆให้ดูนะครับ ใช่ นะครับแล้วก็มี Color Guide นะใช่นะครับ โอเค เก็บกล่องเข้าไปเลยครับ ปิดฝาอึ๊บ วางโชว์รูปให้เพื่อนๆดูนะครับ เรามาดูความพิเศษของ Amazing Barbatos Lupus ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น gunpla รุ่นพิเศษที่มาพร้อมโทนสีแดงเมทัลลิก อาวุธเขานะครับ เป็นกระบองอันใหม่เรียกว่า Amazing Max เป็นปืนด้วยยิงเลเซอร์ได้นะครับ Booster Unit นะครับ หรือ Booster หลังนะครับ ก็ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะ แบบฟอร์มการใช้งาน Booster ก็คือสามารถแยกและรวมกันได้นะครับ คือเอามาใส่หลังก็ได้นะครับ แล้วก็มารวมกับกระบองได้นะครับ เพิ่มพลังโจมตีได้อีกด้วย ต่อมานะครับ อันนี้เป็น Arm Claw นะครับ หรือกรงเล็บนี่แหละ สามารถหมุนและขยายออกได้นะ แล้วก็นี่ต้องมีขาดไม่ได้เลย Tail Blade นะครับ หรืออาวุธที่มันติดตรงหางแหละ เกาะศีรษะและไหล่เป็นชิ้นส่วนใหม่เลยนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ สวยดี เรามาดูเนื้อเรื่องเขากันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้เป็น gunpla ของเมจินคาวางูจินะครับ หรือทัตสึยะนั่นแหละครับ ตัวนี้ปรากฏตัวใน Gundam Build Metaverse ฉากที่เราเห็นกันนะฉากแรก ๆ เลยนะ ที่เขาเปิดเข้าไปใน center นะ แล้วก็เจอ Gundam Amazing Barbatos ยืนตัวใหญ่เลยนะ คือตอนนั้นผมต้องคิดว่า ว้าว แบบมันต้องทำออกมาขายแน่ ๆ เลยนะ แต่ว่าก็ใช้เวลาพอสมควรนะ หลังจากจากช่วงเวลาที่เราเห็นกันตอนฉากแรกๆนะ ก็ผ่านมาหลายเดือนเหมือนกันนะ ก็ทำออกมาขายแล้วนะ ทำได้เหมือนในการ์ตูนเดะเลยนะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าสนุกมากเลยนะ ประมาณนี้ครับ ก็มีฉากให้ดูด้วยนะครับว่าเขาเจ๋งแค่ไหนนะนี่เดี๋ยวผมขยับให้ดูเลยนะ ให้ภาพมันใหญ่หน่อยแล้วกันชัดๆไปเลยนะ จะได้ดูกันแบบเต็มตาเลยนะ คนนี้นะครับเป็นลิโอนะ เป็นตัวเอกภาค Build Metaverse นะครับมีคนติดต่อเข้ามานะ คนนี้ก็เป็นอิโอริเซนะครับ เป็นตัวเอกภาคแรกนะครับ หลายๆคนน่าจะคิดถึงนะ ผมคนนึงแหละ ผมชอบมากเลยอิโอริเซนะครับ นี่อะไรเอ่ย Build Strike Exist Galaxy นะอือหือคือลิโอเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับคุมินะเขาก็เลยขออนุญาตแบบไปกันด้วยกันเนี่ยนะ นี่ Amazing Barbatos Lupus นะ ส่วนตัวข้างๆนี่ลากันดั้มนะครับ นั่นคุณเองใช่ไหมเมจิน คือเขาอาจจะจับความรู้สึกกันได้ไง ฉันรู้สึกอยากเข้าร่วมการต่อสู้นี้มากเลย แล้วฉันทำมันนะ คันน่ะกูอยากมางานนี้ ฉันไม่เคยคาดหวังที่จะเผชิญหน้ากับนายเลยนะ ฉันอยากจะยุติคะแนนระหว่างเรานะ ก็คือเขาสองคนผลัดกันชนะนะครับ ดูและเรียนรู้นี่จะโชว์ของ นี่คือพลัง Build Strike Galaxy นะ กลับมาที่คุณนี่มาดูเขาบ้างนี่ นี่คือ Gundam Amazing Barbatos Lupus ของฉันอื้อหือเป็นไง สุดยอดทั้งคู่เลยนะ
さすが名人。
บอกกับเซคุณจะตามฉันให้ทันนะมันไม่ง่ายงั้นหรอกมาหาฉันสิอิโอริอ๋อแล้วก็นี่ท้าทายเลยนะฉันจะตอบแทนความพยายามของคุณด้วยความพยายามของฉันเอ้ยแล้วฉันก็จะชนะอ๋อ ประมาณนี้เลยนะเพราะนี่คือการต่อสู้ของเมจินคาวางูจิ
イージーシステム。
เขาก็มีของเจ๋งเหมือนกันท่าไม้ตายเขา โอ้โหนี่ gunpla Blaze On มึงต่อยเหี้ยอะไรไม่โดนกูเมาแล้ว ฉันจำลองการต่อสู้กับคุณครั้งแล้วครั้งเล่ามึงไม่ตั้งใจมาเจอเลยเนี่ยมึงตั้งใจมางานนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยช่วงเวลาสั้นๆจะตัดสินระหว่างชัยชนะและความพ่ายแพ้ โดนแล้ว เฮ้ยนั่นอะไรนี่ถอดบูทมาใส่ให้นะช่วยช่วยเพิ่มพลังให้นะครับใครมาช่วย ใคร คุณคุณ เสียงนี้คุ้นๆ เฮ้ยนี่มัน Star Burning Gundam โอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้เฮ้ยนี่มันเลจิอันนี้มันเก่งนะเหมือนประมาณอารมณ์นิวไทอ่ะประมาณนั้นเลยนะ
レイジ君だと。
เออแบบประมาณว่าเฮ้ยแกมาได้ไงอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็บอกว่าคือมันมีวิธีเข้ามาเล่นในเกม gunpla Battle เนี่ยได้หลายวิธีเหมือนกันนะเขาก็ใช้อีกวิธีหนึ่ง connect เข้ามาเหมือนกันนะเขาอาจจะ connect มาจากที่ดาวเขาก็ได้อะไรอย่างงี้นะคือเขาก็ชอบ gunpla Battle เหมือนกันไง เติมเงินเกมแล้วเหรอมีตังค์แล้วนี่คืนเงินเราด้วยนะ เมจีนะบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับฉันเหมือนกันคือฉันอยากจะสู้กับคุณอีกครั้งคืออยากแก้มือนั่นแหละมันเป็นความปรารถนาอย่างจริงใจที่ฉันจะต่อสู้กับคุณทั้งคู่ นี่คุณแน่ใจใช่ไหมสองหนึ่งนะ นี่เป็นงานปากดีด้วยการเอาชนะข้อเสียเปรียบนั้นมันทำให้ฉันเป็นเมจินไงไปกันเลย อิวริเซ สุดยอดมากครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปดูกันต่อนะครับดูทาง Gundam Info ได้นะครับผมตอนนี้ก็ดูฟรีนะสนุกดีนะครับตอนนี้ นะครับโอเคเรามาดูประวัติวง linkl planet กันบ้างนะครับคือทาง bandai เนี่ยเขาผุดไอเดียขึ้นมานะครับเป็น Plamo Girl นะครับโปรเจกต์ที่ตั้งใจจะปั้นดาราหน้าใหม่ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ของเล่นสายพาโมให้กับบริษัทนะครับร่วมกับ Bandai Spirit และเซ็นสัญญากับสำนักงานในเครือสองปีพร้อมการต่อสัญญาใหม่ไปด้วยและนี่คือ linkl planet วงไอดอลจากทาง bandai ที่ได้มาจากการชนะออดิชั่นดังกล่าวและมีผลงานเพลงใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรูปสัญลักษณ์ Plamo Girl นะครับโครงการ Plastic Model Girl เนี่ยเป็นโครงการเพื่อหาตัวแทนอย่างเป็นทางการพูดง่ายๆเรียกว่า พี อาร์ Ambassador นะครับสำหรับโมเดลพลาสติก Bandai Spirit นะครับและเผยแผ่ความสนุกของแบบจำลองพลาสติกไปทั่วโลกด้วยโดยวางแผนที่จะพัฒนาผู้ที่จะมาเป็นไอดอลในสังกัดให้มีความสามารถด้านต่างๆโดยในอนาคตจะมีงานทางด้านของ ละครด้วย การเปิดตัวเพลง การออกแบบพัฒนาสินค้า การปรากฏตัวตามงานอีเวนต์กิจกรรมต่างๆ กิจกรรมการไลฟ์คอนเสิร์ต และอื่นๆอีกนะครับ โดยเน้นที่การประชาสัมพันธ์แบบจำลองพลาสติกเป็นหลัก เพื่อดึงคนที่สนใจมาร่วมออดิชั่นในครั้งนี้ด้วย สมาชิกที่ถูกคัดเลือกเป็น member จะต้องเข้าร่วมในบทเรียนคลาสต่างๆ เช่นการร้องเพลง การเต้น และการแสดง คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงแต่ว่าตราบใดที่คุณสามารถทำงานได้อย่างแข็งขัน แล้วก็ไม่ต้องมีประสบการณ์ใดๆนะครับ ก็มาสมัครได้นะครับ linkl planet คืออะไรนะครับ linkl planet คือวงไอดอลสาวญี่ปุ่นที่รวบรวมผู้ชนะการประกวดไอดอลของทาง bandai ปัจจุบันมี สอง รุ่นแล้วนะครับ โดยมีคอนเซปต์ไอเดียก็คือวงไอดอลที่เหมือนพลาสติกโมเดลที่กระจัดกระจายไม่สมบูรณ์ แล้วนำมาประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อที่จะเป็นตัวตนที่ผลักดันให้ทุกคนเข้าสู่โลกของโมเดลพลาสติก สาวๆกลุ่มนี้นอกจากร้องเพลงเต้นฝึกการแสดงแล้วยังต้องพัฒนาในส่วนของทักษะการต่อ gunpla ด้วยนะครับ ร่วมกับแฟนๆเพื่อให้สมกับเป็นว่าที่ Ambassador ของบริษัท และเผยแผ่ความสนุกของโมเดลพลาสติกไปทั่วโลก สุดยอดจริงๆนะครับ ไอเดียความคิดแบบนี้นะ น่ารักด้วย เรามาดูสมาชิกในวงดีกว่าครับ ประกอบไปด้วยนะครับ คนแรกนะครับ อามาคาวะเลมิ อันนี้เป็นสมาชิกรุ่นที่สองนะครับ น่ารักนะ แล้วก็มัดผมสองข้างด้วยนะนี่ดูตาหวานหวานนะครับ คนนี้น่ารักทำมืออย่างนี้ด้วย โอ้โห หลงเลย คนต่อมานะครับ คนนี้นะครับ ชื่อว่าอาราอิเม ทำผมทรงหางม้าด้วย น่ารักจัง สาวสวย คนต่อมาเลยนะครับ นี่คนนี้อันโดเลนะ คนนี้ก็ออกสไตล์สาวสวยไปเลยนะ ตาโตกลมเชียว ยิ้มหวาน ต่อมานะครับ คนนี้เลย นี่ อิชิคาวะ เอริกะ คนนี้ก็สาวสวยเลยนะ แบบออกแนวเป็นสาวแบบสาวโตไปเลยนะ น่ารัก ตาคมกิบเลย คนต่อไปเลยนะครับยูกิ อิชิดะ คนนี้ก็จะผมสั้นหน่อยนะเป็นสไตล์เขาแล้วก็ผมปัดนะ คนนี้ก็ขวัญใจไอดอลของหลายๆคนนะครับ คนนี้ยิ้มน่ารักมีเสน่ห์มาก ต่อไปเลย คนนี้นะครับ โอโตะ มาโตอิ คนนี้ก็ยิ้มสวยนะ นี่มีรักยิ้มด้วยเป็นไง แก้มบุ๋มเชียวครับ คนต่อไปนะครับ โคบายาชิคาวะ โคซุเอะ คนนี้ก็สวยน่ารักครบเครื่อง คนนี้เลยนะครับ ซาโตะ ซานะ คนนี้ก็ปล่อยผมนะ น่ารักดี ใครเอากรอบไปกันหัวเขาเนี่ยเราต้องยืนอย่างนี้นะ มันเป็นท่าทางของเขานะครับทำแบบน่ารักเนาะดูเรียบร้อยดีนะครับ คนต่อไปเลยนะมิยาสกินานะนี่ใส่หมวกด้วยนะ คนนี้ก็ผมสั้นนะครับ แต่ว่ามีสไตล์หน่อยจะทำเป็นลอนๆเห็นไหมออกไปก็ยิ้มหวานน่ารักเหมือนกันอีกคนนึงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสมาชิกในวงทั้งหมดที่เขามีนะครับ ขยับหน้ามา ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อนะครับได้ที่ร้านซันสกาย gunpla นะครับพิมพ์ใน Facebook เลยนะครับหรือกดเข้าไปดูใน Shopee ได้นะครับตามลิงก์ข้างล่างที่ให้ไว้เลยนะครับยังสามารถ pre-order ได้อยู่หรือสอบถามทางร้านได้นะครับว่ามีสินค้าไหมนะครับตัวนี้นะครับมีสินค้าออกมาวางจำหน่ายแล้วนะครับทั้งสองแบบนะครับมีทั้งแบบสีเมทัลลิกและแบบสีธรรมดานะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครชอบนะชอบวงนี้ด้วยชอบดนตรีด้วยนะก็แนะนำนะครับเป็นตัวสีเมทัลลิกเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเออชอบแต่โมเดลนะครับแล้วก็ประหยัดงบตัวธรรมดาได้นะครับราคาก็ถูกลงมาเยอะเลยนะครับสั่งไปได้เลยนะครับที่ร้านนี้หรือไปหาซื้อได้เลยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่เข้ามารับชมกดไลค์กด subscribe ให้นะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับจะรีบไปสมัครเป็นวงไอดอลกับเขาด้วยไปนะครับบ๊ายบาย